ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกกว่าเติมเอง นี่เลย WP Shop เติมถูกปลอดภัยไร้ refund หากใครสนใจติดต่อได้ที่เพจ WP Shop หรือลิงก์ที่อยู่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผม เอาละครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะผมวันนี้ไม่อยู่กับผมนะ ChinX Channel นะก็วันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม fc24mobile นะวันนี้นะผมมีการอัปเดตกิจกรรม ANNIVERSARY เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นคลิปที่ 2 นะ ก็เข้าเกมมาเนี่ยผมได้ของขวัญการอัปเดตฉลองครบรอบเลยนะฮะได้กันทุกคน เปิดมาแล้วนะครับโอ้โห walk out นะครับ GK บุฟฟอนหรือเปล่า อย่างนี้ เอ้ย เป็นบุฟฟอนตัว 94 นะฮะ โอ้โห สวยสดงดงามนะครับ แล้วก็ได้ทางด้านของอัญมณีด้วย 1,250 เพชรนะครับผมแล้วก็รางวัล login นะครับ ก็จะกดรับได้มาร์เคนะ ในวันนี้นะครับ กดรับไปเลยมาร์เค1ตัว ตรงนี้เดี๋ยวผมกดรับเพชรด้วยนะครับ แล้วก็ออกไปตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น 97 ถึง 103เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ part highlight นะครับ แล้วก็ ซื้อครั้งแรกนะครับ ได้คูณ 2 นะสำหรับ FC Point นะครับ reset แล้ว นะสำหรับตรงนี้ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าต่างเกมนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะไปเพื่อการไม่เสียเวลานะผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกิจกรรมกันเลยนะครับ ว่ากิจกรรมเนี่ยทำอะไรยังไงบ้างนะครับ ไปดูกัน โอเคครับ เรามาเริ่มจากกิจกรรมการฉลองครบรอบกันก่อนเลยนะครับผมหรือว่ากิจกรรม ANNIVERSARY นะครับ ก็หน้าแรกนะครับ บทนำนะเลื่อนขวามานะครับ ก็จะมีรางวัล login นะครับ แต่ละสัปดาห์เนี่ยก็สัปดาห์แรกเนี่ยเราจะได้ 94 ถึงตัว 99 เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยได้กันทุกคนแล้วก็ชุดฉลองครบรอบ 1 ปีนะครับ ก็สุ่มออกรางวัลนะครับผมดวงดีๆหน่อยเนี่ยได้ตัว 99 เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวสุ่มให้ดู แต่ walk สวยอยู่นะ ผมชอบการ walk มากนะฮะเนี่ยเป็นบอลทองนะครับธงชาติ แล้วก็ตำแหน่งนะฮะแต่คิดว่าเฮ้ยได้ตัว 97 เลยว่ะ แต่ว่าเป็น untrade นะครับผม ตรงนี้ก็เก็บไว้นะครับ แล้วก็เลื่อนขวามาอีกหน่อยนะครับผม ก็จะมีของรางวัลขอบคุณพิเศษนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็ได้มาร์เคลาโน่1ตัวนะครับ ได้กันทุกคนนะ ก็รับฟรีกันด้วยนะครับสำหรับตรงนี้ ปึ๊บ ตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะมีภารกิจมาให้ทำแต่ว่าเหมือนจะไม่มีภารกิจมาให้ทำนะ ก็คือรับฟรีได้เลยนะครับสำหรับตรงนี้เนาะก็หน้าแรกผ่านไปแล้วนะครับ เราไปดูหน้าต่อไปนะครับ เป็นหน้าหลักก็หน้าหลักนะครับผมก็จะเห็นเลยนะผมเป้าหมายนะฮะเทนอเล็กซานเดอร์อาโนนะตรงนี้เนี่ยเป็นตัวแจกฟรีด้วยนะครับ over 100นะร่าง RB นะครับเงื่อนไขนะผมก็คือสะสม 5,000 โทเค็นฉลองครบรอบนะครับก็คือโทเค็นเนี่ยหามายังไงนะครับเราไปดูที่ภารกิจกันก่อนนะครับภารกิจเนี่ยในแต่ละวันนะครับภารกิจรายวันนะก็จะมีโทเค็นนะครับฉลองครบรอบให้นะก็ดูโฆษณานะครับการเข้าร่วมฉลองครบรอบนะครับก็จะได้รางวัลไปนะเล่นแมตช์กับบอร์ดเล่นไอคอนอะไรอย่างนี้นะครับผมรวมถึงตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะได้ทางด้านของโทเค็นฉลองครบรอบด้วยนะครับเป็นภารกิจฉลองครบรอบนะก็อยู่30วันนะครับผมก็เล่น challenge 15 ครั้งนะครับได้200โทเค็นนะครับผู้ช่ำชองฉลองครบรอบเนี่ย รับรางวัลเป้าหมายให้มันครบนะประมาณนี้นะครับแล้วก็พอรับครบแล้วเนี่ยก็ได้มัดเคแล้วก็ข้อเสนอประจำวันครบรอบนะครับ1แพ็คนะสำหรับตรงนี้จากนั้นนะครับพอเราได้ครบ 5,000 เนี่ยเราก็มาแลกนะครับก็เป็นรางวัลสะสมเนาะก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับผมในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีโทเค็นให้เรานะแล้วก็เลื่อนขวามานะครับผมเป็นรีวิว season นะครับภารกิจตรงนี้เนี่ย มันก็จะแจกทางด้านของถ้วยนะครับตั๋ว แล้วก็เหรียญนะครับแต้มการฉลอง1 year นะครับตรงนี้เนี่ยแนะนำว่าให้เล่นทั้งหมดนะครับพอเล่นทั้งหมดแล้วเนี่ยของรางวัลพวกนี้เนี่ยเอาไปทำอะไรได้นะครับเลื่อนขวามานะครับให้เราเก็บสะสมนะครับตามที่มันกำหนดนะอย่างมันกำหนดเนี่ยถ้วย30ถ้วยนะครับ แล้วก็เก็บให้มันครบนะครับตั๋ว10ตั๋ว นะแล้วก็ เลข1เนี่ยให้มันครบ20นะครับ20เหรียญนะจากนั้นเนี่ยพอเราครบเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรากดเสร็จไปเลยนะครับเราก็ได้โทเค็นกับตา1ตานะครับผมกดไป ตรงนี้เนี่ยก็จะได้ของรางวัลไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะปลดล็อกให้เรา1ตานะครับผมก็ตรงนี้เนี่ยทำไปเรื่อยๆนะครับผมก็เหมือนเดิมเลยนะก็ใครอยากแลกใครขาดอะไรก็เอามาแลกได้นะครับใครขาดถ้วยก็เอาเหรียญ1เอาตั๋วมาแลกนะครับใครขาดตั๋วก็เอาทางด้านของถ้วยหรือว่าเหรียญ1เนี่ยมาแลกนะครับสำหรับตรงนี้เนาะแล้วก็เพิ่มเติมนะครับผมตรงนี้มี Easter egg ด้วยนะครับให้เรากดมาที่ของขวัญนะหลายคนอาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวผมเลื่อนตรงนี้ก่อนให้เรากดมาที่ของขวัญนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะได้รับแต้มการฉลอง500แต้มเลยนะครับรับฟรีได้เลยกดมาที่ของขวัญนะรวมถึงไข่ด้วยนะครับไข่ทองคำนะครับก็จะได้รับ200เพชรนะครับแล้วก็ตัว CDM Over 95 1 ตัวนะครับให้เรากดรับด้วยนะตรงนี้นะครับเป็น Easter egg นะ ปึ๊บก็จะได้ของรางวัลมาตามนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็เล่นทุกๆวันนะครับแล้วก็มาปลดล็อกรางวัลก็จะได้โทเค็นนะแต่ละช่องเนี่ยก็จะของรางวัลไม่เหมือนกันนะครับผมโอเคครับเรามาดูหน้าที่3กันบ้างนะครับผมก็รางวัลนะครับเป็นหน้ารางวัลนะก็ตรงนี้เนี่ยมีการดูโฆษณานะครับ3ครั้งต่อวันนะครับก็จะได้60โทเค็นนะตรงนี้เนี่ยก็อย่าลืมมาดูกันนะครับแล้วก็มาดูที่รางวัลเป้าหมายนะครับเขาบอกว่าให้เล่น เป้าหมายเนี่ยมินิเกม4มินิเกมเลยนะครับผมเพื่อปลดล็อกเขานะก็โซนบุกนะครับยิงเพื่อทำคะแนนมินิเกม3มินิเกม4นะครับเล่นให้มันครบนะแล้วก็การเล่นมินิเกม10ครั้งเพื่อปลดล็อกของรางวัลเฉลิมฉลองครบรอบเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการเล่นมินิเกม10ครั้งนะครับก็ให้เราเล่นตรงนี้เนี่ยครบ10ครั้งนะครับมันถึงจะปลดล็อกให้นะก็จะสุ่มออกรางวัล94ถึงตัว99ด้วยนะครับหรืออาจจะเป็นเพชรหรืออาจจะเป็นแต้มถ่ายทอดการฝึกแต่รางวัลที่ได้แน่ๆเนี่ย 100,000 เหรียญนะครับก็มินิเกมนะครับทำยังไงมินิเกมเนี่ยก็ให้กดเล่นนะครับผมก็โดยการใช้เหรียญโทเค็นนะครับในการสุ่มนะก็อาจจะสุ่มออกมาร์เคนะครับ94ถึง101นะหรืออัญมณีนะครับก็ของรางวัลเนี่ยตามนี้เลยนะครับแล้วก็เลื่อนขวามานะครับนักเตะค้าเวอร์ชั่นนะครับผมเล่นมินิเกมโซนการบุกนะครับ15ครั้งก็คือโซนการบุกเนี่ยโซนนี้นะครับก็ให้เรากดเนี่ย15ครั้งนะครับมันถึงจะปลดล็อกตรงนี้ให้เป็น over 97ถึง100นะครับเป็นการสุ่มนะก็ดวงดีๆหน่อยเนี่ยได้ over 100นะครับดวงแย่ๆหน่อยเนี่ยได้ตัว over 97นะครับสำหรับตรงนี้แล้วก็รางวัลนะครับผมเป็นรางวัลไข่อีกแล้วนะครับก็กดที่ไข่ตรงประตูนะครับเราก็จะรับทางด้านของตัว96ตรงนี้ฟรีแล้วก็เงินอีก 500,000 นะครับกดรับไปเลย ตรงนี้เนี่ยผมไปกดมาแล้วมันเจอพอดีเลยนะครับผมก็เลยเอามาบอกเพื่อนๆนะตรงนี้นะครับพอรับเสร็จแล้วเนี่ยก็จะหายไปนะครับสำหรับตรงนี้เนาะเพิ่มเติมนะครับเหรียญหายังไงได้อีกนะครับเหรียญเนี่ยก็จะมีการแลกนะครับ เข้ามาที่ร้านค้านะครับผมแล้วก็มาที่แลกเปลี่ยนนะครับก็จะอยู่หน้าแรกเลยนะครับผมการฉลองครบรอบนะก็จะมีเหรียญแต้มพาร์ทนะครับผมก็ตรงนี้เนี่ยใช้1ต่อ1นะครับผมก็มี300ก็ใช้300นะครับผมแล้วตรงนี้เนี่ยเป็นกิจเลโทสตาร์นะครับผมหรือว่ากิจเก่านะครับตั๋วกิจเก่าเนี่ยก็ใช้3ต่อ1นะครับผมก็3ตั๋วกิจเก่าได้1เหรียญนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับเหรียญแต้มแรงนะครับตรงนี้นะก็ใช้3เหรียญต่อ1เหรียญเหมือนกันคล้ายๆตั๋วเลโทสตาร์เลยนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะก็ตรงนี้เนี่ยแลกให้มันครบให้มันหมดนะครับผมเพราะว่าเราจะได้ไปปลดล็อกรางวัลได้ก่อนใคร นะครับสำหรับตรงนี้เนาะแล้วก็จะได้เทนอเล็กซานเดอร์อาโนด้วยนะก็ 5,000 แต้มเลยนะก็แลกซะตรงนี้นะครับใครอยากได้เทนเนาะก็เป็นสายฟรีนะครับของฟรีเนาะตรงนี้โอเคครับเรามาดูหน้าถัดไปนะผมหน้าถัดไปเนี่ยจะเป็นทางด้านของโปรโมชั่นด่วนนะครับหรือว่า flash sale นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น flash sale นะก็จะลด 60% 70% 80% นะครับตามที่ spoil เขาบอกเลยนะครับก็วันละ3ครั้งสามารถ refresh ได้วันละ3ครั้งนะครับให้เรากดตรงนี้นะครับก็ refresh ฟรีนะครับแล้วก็เลื่อนขวามานะครับโปรโมชั่นด่วนนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นรายวันนะครับก็อีก19ชั่วโมงเนี่ยก็จะมีนักเตะนะครับตามนี้เลยนะก็จะลงตามนี้เลยทั้ง5ตัวนะครับผมใครชื่นชอบตัวไหนนะครับอยากได้มันมาเล่นนะครับเราก็กดซื้อนะก็รอดูพรุ่งนี้นะครับอีก19ชั่วโมงนะครับว่าจะเป็นตัวอะไรนะในกิจ ANNIVERSARY นะครับผมแล้วก็รางวัลสมน้ำหน้าคุณนะครับผมก็ตรงนี้เนี่ยก็เป็นรางวัลสะสมนะใช้500 FC Point นะครับเราก็จะได้มาร์เคลาโน่1อันนะครับผมใช้ 2,000 แต้มนะครับเราจะได้20 ล้านนะครับแล้วก็ใช้ 5,000 แต้มเราจะได้มาร์เคลาโน่3ตัวนะครับแล้วก็ไหลอีก100ตัวนะครับแล้วก็เพชรอีก 5,000 นะครับแล้วก็ใช้ 10,000 แต้มนะครับเราจะได้ตัว untrade นะครับ102ถึง103นะครับตรงนี้เนาะก็คลายสายเติมนะครับก็ตรงนี้เนี่ยลดกระหน่ำ summer sale อยู่นะครับก็จัดซะนะก็เดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูแล้วกันนะครับอ่ะไปครั้งแรกนะครับ refresh ครั้งแรก ก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัว 94 นะครับถึงตัว 103 ลด 70% นะครับลด 70% เนี่ยใช้ประมาณ 300 FC Point นะครับตรงนี้เช่นเดียวกันอันนี้ลด 70% เหมือนกันแต่ว่าใช้แต้ม 500 นะครับผมก็เดี๋ยว refresh อีกหนึ่งทีก่อนนะครับ พระเวอร์ชันเนี่ยยังไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะอ่ะมาที่ 75% นะครับผมใช้ 550 นะอันนี้เนี่ยเป็นกิจ ANNIVERSARY แน่นอนนะครับเป็น untrade 98 ถึง 103 นะอันนี้น่าสนใจมากนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็น 94 ถึง 103 ใช้ 300 เหมือนกันนะครับลด 70% เป็นคละเวอร์ชั่นนะฮะ เราจะลองดูไหมนะฮะเผื่อได้ตัวดีๆนะครับแต่มันเริ่ม rate 94 เลยนะ อันไหนดูหน่อยสิว่า rate มันเป็นยังไง 94 100% โอ้โห rate แย่มากนะฮะเดี๋ยวเรา refresh ไปอีกหนึ่งทีแล้วกัน มันยังไม่ถูกใจผมเลยนะครับผมแล้วตรงนี้ก็จะเป็นนักเตะคลาเวอร์ชั่นแล้วนะครับเป็น 91 ถึง 100 โอ้โหอันนี้แย่กว่าเดิมอีกนะครับ ก็รวมๆเนี่ยตรงนี้น่าจะดีสุดนะครับ98 ถึง 103 ก็เดี๋ยวเรามาเปิดกันนะครับผมว่าได้ตัวอะไรไป เผื่อได้ตัวดีๆกาเลตเบลมาอย่างนี้ อังกฤษ CDM สเปอร์ใครเอ่ย โอ้โห ไม่ดีเลยครับตัวนี้นะก็เก็บมาเป็นอะไร นะตรงนี้ก็เป็นวิทยาทานนะครับให้เราได้ชมกันนะก็เมื่อคุณใช้ไป500แต้มแล้วเนี่ยเราก็จะรับมาร์คเคลาโน่ก็เป็นรางวัลสมน้ำหน้าคุณนะฮะว่าอย่าเปิดนะครับผมไม่เป็นไรเรารับมาร์คเคไปรางวัลปลอบใจนะฮะถือว่าซื้อมาร์คเคแล้วกันนะครับอ่ะได้มาร์คเคมา1ตัวประมาณนี้นะครับสำหรับ flash sale โอเคเรามาหน้าสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือหน้าแกลเลอรี่นะครับผมก็มีโบนัสประจำวันด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยก็รับไปของฟรีนะครับรับได้ทุกๆวันนะได้50เพชรอะไรว่าไปนะครับก็เลื่อนขวามานะครับนักเตะไฮไลท์เนี่ยก็จะมีไอคอนนะครับเขาก็จะบอกว่าตัวไหนเข้าสัปดาห์แรกมีตัวไหนกี่ตัวเข้าสัปดาห์ที่2นะครับแล้วก็อีกกี่ตัวเข้าสัปดาห์ที่3นะแล้วก็ฮีโร่นะครับต้นกำเนิดนะก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นนักเตะทั้งหมดเลยฮีโร่นะแล้วก็อัจฉริยะนะครับเรามาดูตรงนี้นะครับตรงนี้สำคัญนิดนึงตรงนี้เนี่ยจะเป็นนักเตะอัจฉริยะทั้งหมดเลยนะครับนักเตะพวกนี้เนี่ยมันสามารถบวก over ได้นะครับเงื่อนไขเนี่ยก็จะมีด้วย2เงื่อนไขนะครับก็เงื่อนไขแรกนะครับต้องทำให้ทีมเนี่ยชนะเนี่ย2แมตช์ใน4นัดถัดไปนะครับผมก็คือ4นัดเนี่ยชนะ2แมตช์เท่านั้นนะครับถึงจะบวก over 1 over นะแล้วก็เงื่อนไขที่2นะครับถ้าเป็นกองหน้านะครับต้องทำประตู2ลูกใน4นัดนะครับก็คือทำยังไงก็ได้ให้ยิงให้ได้นะครับผมภายใน4นัดเนี่ย2ประตูนะครับแต่ถ้าเป็นกองกลางกับกองหลังเนี่ยต้องทำยังไงก็ได้ไม่เสียประตูใน2นัดนะครับก็ตรงนี้เนี่ยใครชื่นชอบลามินยาเมานะครับก็ภาวนาให้น้องเนี่ยยิงประตูได้แล้วก็ ทีมคว้าชัยได้นะครับก็จะได้ over ไป103เลยนะครับภายใน2นัดกับ2ลูกนะสำหรับลามินยาเมาเช่นเดียวกันกับเอนดิกนะครับผมก็เอนดิกเนี่ยก็ต้องทำ2ลูกใน4แมตช์นะครับทีมต้องคว้าชัยด้วยนะครับใน2แมตช์ก็ตรงนี้เนี่ยก็ภาวนานะตรงนี้เนี่ยซื้อเก็บไว้ได้นะครับเอนดิกเนี่ยมีโอกาสนะครับแล้วก็ลามินยาเมาเนี่ยมีโอกาสเหมือนกันนะครับรวมถึงตัวอื่นด้วยนะครับก็ภาวนาให้มันทำประตูได้หรือป้องกันนะครับไม่เสียประตูภายใน2นัดนะครับก็จะบวกอีก1 over นะสำหรับกองกลางกองหลังประมาณนี้ก็มาที่หน้ากิจกรรมถัดไปนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของศูนย์ฟุตบอลนะครับหรือว่าฟุตบอลเซนที่นะครับก็ตรงนี้เนี่ยหน้าแรกเนี่ยเราจะได้รับเอนดิกเลยนะครับกดรับไปเลยนะ ตรงนี้ก็จะได้เอนดิกมานะครับ เป็นตัวฟรีนะครับ over 95 ล่าง ST นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็ใครชื่นชอบนะครับก็เราสามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับตรงนี้เนี่ยใครชื่นชอบโรดิโก้เนี่ยก็เอาตัว 953 ตัวนักเตะบราซิล 961 ตัวนักเตะลาลิก้า 971 ตัวเอามาแลกได้นะครับก็จะได้โรดิโก้ล่าง RW over 98 ได้นะครับสำหรับตรงนี้เนาะแต่ส่วนตัวเนี่ยผมยังไม่แลกแล้วกันนะครับเรามาที่แมตช์สำคัญกันบ้างนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะไม่มีอะไรแล้วนะครับไปก็แมตช์สำคัญนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะแข่งนะครับเพื่อเลือกรับรางวัลได้นะครับอย่างผมเนี่ยเรอัลมาดริดเจอกับแอตมาดริดนะครับผมเราก็จะเลือกเรอัลมาดริดนะฮะแล้วกดยืนยันไปจากนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้นมือใหม่มือสมัครเล่นมืออาชีพ World Class นะครับก็ของรางวัลเนี่ยก็จะตามนี้เลยนะครับแนะนำว่าให้เล่น World Class นะครับบอทไม่ได้เก่งมากนะครับตรงนี้กดเล่นไปเลยพอเล่นเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเราชนะนะครับเราจะได้50เหรียญแต้มศูนย์ฟุตบอลตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยก็เล่นให้มันครบนะครับทั้ง4แมตช์เลยนะ จากนั้นนะครับ TOTW นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเปิด26 กันยาหรือว่าวันพฤหัสนี้นะครับตรงนี้เนี่ยรอไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมมาสรุปอีกทีนึงนะครับรวมถึงของรางวัลตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็จะมีกิจกรรมอีกนะครับผมให้เรากดเล่นนะครับกดเล่นเสร็จแล้วเนี่ยมาที่ศูนย์ฟุตบอลนะครับด้านล่างขวามือนะครับกดไปที่ศูนย์ฟุตบอลเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีลาลิก้านะครับเป็นลีกนะกดเข้าไปนะครับ แล้วเราก็เลือกทีมสักทีมหนึ่งอย่างผมเนี่ยจะเลือกเป็นเรอัลมาดริดแล้วกันนะครับกดไปต่อนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีรางวัลชนะเลิศนะครับก่อนรองชนะเลิศนะครับแล้วก็รองชนะเลิศแล้วก็รอบชิงชนะเลิศนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะได้โทเค็นสโมสรนะครับโทเค็นสโมสรเอาไปทำอะไรได้นะครับเรากดมาที่หน้าหลักของเรานะครับเข้าไปที่ร้านค้านะครับมาที่แลกเปลี่ยนนะครับผมแล้วก็มา challenge สโมสรเอาเหรียญที่เราได้รางวัลมาเนี่ยมาแลกนะครับผมก็จะเป็น 93ถึง97นะครับแบบ class version นะตรงนี้เนี่ยก็ใช้800เหรียญนะครับแล้วก็ไฮไลท์นะครับ96ถึง99แบบ class version นะครับก็ใช้ 1,500 เหรียญนะครับไฮไลท์ over 100นะครับ class version ก็ 3,000 เหรียญนะครับแล้วก็ตัวซื้อขายได้ 92ถึง97เนี่ย 2,000 เหรียญนะครับแล้วก็ 94ถึง99เนี่ย 3,000 เหรียญนะครับก็เล่นทุกๆวันนะครับก็จะได้เหรียญมาแล้วก็เอาเหรียญเนี่ยมาแลกรางวัลก็จะมีหน้าภารกิจด้วยนะครับผมหน้าภารกิจเนี่ยเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นภารกิจศูนย์ฟุตบอลนะครับผมก็ตรงนี้เนี่ยก็เอานักเตะเข้ามาใส่นะ TOTW นะครับ1คนนะเป็น11ตัวจริงอะไรประมาณนี้นะครับก็จะได้ของรางวัล นะแล้วก็ FC Mobile นะครับเล่น La Liga EA Sport นะครับหรือ Premier League ก็ไอหน้าเมื่อกี้นี่แหละนะครับสโมสรเมื่อกี้เนี้ยก็เล่นให้มันครบนะครับก็จะได้เพชรด้วยนะครับตามนี้เลยนะก็ง่ายๆนะครับแล้วก็จะมีของรางวัลนะครับผมเรากดมาที่เล่นนะครับแล้วก็มาที่ Kick Off นะครับตรงหน้าจูดเบลลิงแฮมเนี่ยกดเข้าไปนะครับ แล้วก็เราจะมารับของรางวัลตรงนี้นะครับก็จะมีโลโก้มีตัวนักเตะนะครับมี EXP มีเงินมีเพชรอะไรว่าไปนะครับกดรับได้เลย ปึ๊บ ตรงนี้นะก็จะมีของรางวัลมากมายนะครับ ก็จะมีอะไหล่นักเตะนะครับแล้วก็ Kick Off 7 Kick Off 6นะฮะแล้วก็ Kick Off 5นะเป็นเบอร์ 10นะสวยมากเลยนะเบอร์นี้นะครับแล้วก็เพชรอีก 4,400 เพชรนะครับรวมถึงอะไหล่นักเตะด้วยนะตรงนี้อย่าลืมไปรับกันนะครับแล้วก็เรามาดูที่ pass กันบ้างนะครับ pass เนี่ยก็จะเป็นมาตุยดี้นะครับผมก็ตรงนี้เนี่ยใครอยากปิด pass ในราคาถูกเนี่ยก็ไปเติมได้ที่เพจ Double P Shop เลยนะผมเติมถูกเติมไวปลอดภัยไร้ refund นะครับก็ใครอยากเติมเกมเนี่ยทักไปที่เพจได้เลยหรือว่าคลิกที่ลิงก์ด้านล่างตรง description ได้เลยนะครับผมรับประกันนะครับไม่มี ID สูญหายนะครับไม่มี refund แน่นอนนะครับก็มาตูดี้เนี่ยก็จะอยู่เลเวล30นะครับแล้วก็จะมีมาร์เคลาโน่เนี่ยประมาณ7ตัวนะครับแจกเหมือนเดิมนะครับรวมถึงพวกเพชรพวกแต้มโอนเวลด้วยนะครับก็ใครอยากปิด pass เนี่ยก็ไปปิด pass กับ Double P นะก็อัปเดตแต้ม rank นะครับแพ็คของรางวัลเนี่ยเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมี 3,500 แต้มนะครับ 2,500 แต้ม 10,000 แต้มนะครับแล้วก็50 โล่ทองนะครับ98ถึง103 แบบซื้อขายได้นะฮะ97ถึง102เนี่ย35 โล่ทองนะครับผมแล้วก็มีมาร์เคลาโน่เหมือนเดิมนะครับเรามาดูทางด้านของตัวซื้อขายไม่ได้ 3,500 แต้ม นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับตัวใหม่ๆนะกิจ ANNIVERSARY นะครับบุฟฟอนกาเลตเบลอะไรพวกนี้เอปัปเป้จูดเบลลิงแฮมลูซิโอฟาเนสตลอยนะครับเปอร์ตีนะเอาเข้ามาแล้วโคพาเมอร์ นะใครอยากได้ตัวอะไร ลองสุ่มดูนะครับเผื่อได้บุฟฟอนเผื่อได้กาเลตเบลนะครับเผื่อได้เอปัปเป้เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อหรือว่าใช้เงิน M ในการ ซื้อมันมาเล่นนะครับเราสามารถเอาตัวนี้เนี่ยตีเล่นได้เลยใช้มาร์คเคลาโน่เนาะก็ตรงนี้เนี่ยดวงใครดวงมันนะครับสำหรับตรงนี้เนาะแล้วก็ตัวซื้อขายได้เนี่ยถ้าใช้50โล่ทองเนี่ยก็จะได้ตัว98ขึ้นไปนะครับแบบคละเวอร์ชั่นนะก็ใครดวงดีๆหน่อยเนี่ยอาจจะได้ตัว103เลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับสำหรับตรงนี้นะก็อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับ ก็อัปเดตนะครับผมก็จะมีระบบการเปลี่ยนชื่อนะครับก็จะใช้ 1 ตั๋วนะครับต่อการเปลี่ยนชื่อนะครับก็ตรงนี้เนี่ยก็เราสามารถใส่ชื่อได้ชินองชินเอ็กแล้วก็ไปซื้อตั๋วเนี่ยก็จะอยู่ราคา 200 FC Point นะครับต่อ 1 ตั๋วนะก็ใครอยากเปลี่ยนชื่อตั้งชื่ออะไรที่มันไม่ดีนะครับก็ไปเปลี่ยนซะนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับแลกเปลี่ยนนะครับ Exchange เนี่ยก็จะมีทางด้านของมาร์คิลาโน่นะครับแล้วก็ตัวนักเตะนะครับตัว CB over 100 เม็ดน้ำเงินมาเลยนะครับแล้วก็ตัวนักเตะ 80 ถึง 98 นะครับผมแล้วก็ 95 ถึง 103 นะในนักเตะ ANNIVERSARY แล้วก็ 95 ถึง 103 นะครับการแลกเปลี่ยนแบบจำกัดนะก็มีมาให้แล้วนะครับไฮไลท์ประจำวันนะครับเหมือนเดิมแล้วก็เหรียญนะครับเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะนักเตะแรงสากลเหมือนเดิม นะแล้วก็ Extra Time นะครับต้องรอดูวันที่ 26 นะครับถึงจะอัปเดตใหม่นะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้อัปเดตนะครับเนี่ยต้องรอดูวันที่ 26 หรือว่าวันพฤหัสนี้นะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมนะครับตรงนี้นะ ถามว่าแลกแต้มรอได้เลยไหมผมมองว่าเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับอีกแค่2วันเองนะครับเราค่อยไปแลกทีหลังแล้วค่อยเปิดทีหลังก็ได้ไม่ต้องรีบนะครับสำหรับแต้มต่อเวลาพิเศษนะตรงนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมทั้งหมดทั้งมวลกิจกรรมนะก็ตกหล่นยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมก็ใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะผมรอติดตามกันเอาไว้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ